ฉันอยู่ที่ไหน อะไรเนี่ย กระกระจกเหรอ หน่วง หน่วงกับเฟต้ามาก อุ้ย ทำไมมันเข้าไปได้อ่ะ อุ้ยมีเงาเราแล้วนี่ มันวิ่งไม่ได้อะเราพยายามวิ่งอยู่นะเนี่ย วิ่งไม่ได้อ่ะ อุ้ยแม่ วิ่งอะวิ่งไม่ได้เหรอ โคตรอย่างหลอนกระจกเฮี้ยนี่ โอ้ไม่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  วิ่งลูกวิ่ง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  มิสวิ่งลูก มิส เอาจริงมีคนมาติดกระจกแบบนี้กูก็หลอนนะไม่เคยไม่ชอบเลยเดินผ่านกระจกอ่ะ อุ้ย ฉันไม่ชอบที่นี่เลยใช่ฉันก็ไม่ชอบคืออะไรอ่ะกรรไกรเหรอ เราก็มีอันนึงนะ มีอยู่ป่ะวะ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ วินคลิปหน้าแล้วตัดไปคลิปสิบแม่งเลย What the fuck is that วิ่ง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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งหลอกภาพสะท้อนหัวดอเอ้ย <coughs> โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมให้เซฟ น้องคือใครน้องหน้าเหมือนเราอีกแล้วอ่ะ ไม่ไม่เหมือนขนาดนั้นเออ <laughs> น้องผมยาวเหมือนกันแล้วกัน ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวแล้วมันไปทางไหนวะ มันไม่ใช่ทางตันเหรอเมื่อกี้ What the fuck ฉันต้องมาวนกับน้องอีกกี่ที น้องคือใครวะเราเรามองเออจริงๆเราตายมาเพื่อที่จะดูน้องเว้ยน้องมีอัญมณีตรงคอด้วยเห็นไหมน้องผมสีตาสีอืม อ๋อ ตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่เห็นตามมาเลยอีดอกมาติดๆเลย What the กูก็คิดว่ามันคือแบบตัวหลอก ซะอีกนะ ทุกคนเราจะวนอยู่ที่นี่ <laughs> อีกประมาณ ห้าภพชาติได้นะทุกคนนะ โอเคแต่เรารู้แล้วไงว่าต้องทำยังไงบ้าง <laughs> ไม่จริงพูดเล่น น้องเป็นใครวะน้องออกมาจากกระจกได้ด้วยอะ จริงๆแล้วน้องเป็นแบบเป็นภาพสะท้อนที่แบบมาหลอกเราหรือเปล่า เนี่ยไอ้เฮี้ยนี่โคตรเฮี้ยเลย ติดเดินติดหัว หัวมาก โอจีแม่ ไม่ โอ้ยเราต้องทำยังไงให้มันผ่านขอร้องแล้วนะ อ่ะหัวเราะไปเหอะหัวเราะไปเหอะ ขอเตรียมใจก่อน เหนื่อยนะเอาจริง ชาติไหนกูจะได้ออกไป ทำยังไงว วะทำยังไงให้มันไอ้นี่วะ นี่คือไม่รู้อะเดินกลับอะ มันควรจะเดินกลับปะวะไม่รู้อะ หรือมันไม่ควรเดินกลับวะ มันออกมาจากนี้เหรอ มันไม่ควรเดินกลับปะเนี่ย เอ้ย คือแบบเมื่อกี้ภาพมันตัดแบบซึบตึงอะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรที่มันภาพมันตัดอะว่าขนลุกสู้เลยกลัว ไม่ชอบไม่ชอบกระจก อ่ะอีกทีนึง เชี่ยนี่อีกแล้ว อ้าไม่นะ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  อ้าตรงนี้วิ่งต่อไปดีกว่าเห็นเป็นผ้าม่านกันนึกว่ามันจะเข้าไปได้อีดอกทอง สิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่วิ่งต่อไป แค่นั้น Run don't stop ก็แค่วิ่งหนีแค่นั้นอย่าคิดมาก มันคือใครทำไมต้องไล่เราด้วย หน้าก็เหมือนกันอีก มันเป็นภาพตัดอะงงเหมือนกันว่าทำไมถึงถึงตัด แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ภาพตัด มายังมายัง มายัง โอ้ย โอ้โหแล้วกูก็สารรอมายังมายังมายังอีดอกทองทุกคนขออภัยด้วยนะคะ อาจจะขัดใจนิดนึง <coughs> กูวิ่งหนีนี่มาสามนาทีแล้ว จำได้มาตั้งแต่น่าจะสี่ไม่ก็ห้าตอนนี้จะเก้าแล้วอะ เดินติดไอ้เหี้ย ภาพตัด กูไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันต้องเจอกับเธออีกกี่รอบ ห้านาทีหกนาทีแล้วเนี่ย เบื่อ เบื่อที่มันต้องวิ่งกลับไปกลับมาตอนแรกกูผ่านไปได้ไงวะผ่านไปแล้วก็เสือกโง่แบบโอ้โห จริงจังมาก วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าหยุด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 นะ อย่าหยุดนะ ขอร้อง กูตายปะเนี่ย ตื่น ใครใครเรียกกู หรือกูเรียกใครวะอุ้ยใครอะ อืม น่ารักจัง อืมเป็นไงไหมเป็นเป็นไงบ้างสาวน้อย อ่ะอุ้ย เออเธอเป็นใคร อืม อืม ระวังด้วยนะ เธอไม่ควรเคลื่อนไหวแบบแบบนั้น ได้โปรดอย่ากลัวเลย ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ เธอเป็นใคร ฉันขอโทษที่ไม่ได้แนะนำตัวเอง ฉันชื่อ ฮาเปเหรอ ฮาเพ แป๊บนึงนะคะ อะไรคือ Maiden วะ สงสัยอันนั้นล่างมากกว่า Maiden of Pris Pristine Eye หญิงสาวที่มีดวงตาบริสุทธิ์ จริงด้วย น้องแก่นตาน้องแบบ ฮาร์ปเหรอ ฮาร์ป อ่านว่าฮาร์ปเหรอ มันมันมันแปลว่าฮาร์ปอะทุกคน ฮาร์ปพอยฮะ อ่านฮาร์ปไปก่อนแล้วกันนะคะ ฉันชื่อฮาร์ป ฮาร์ปแบบฮาร์ปอะเออ แต่มันควรอ่านแบบฮาเพ ฮาเป มันก็ฮาร์ปแหละ เออ ฉัน อ๋อ ไม่เป็นไร อืม ฉันเข้าใจ เธอยังกลัวจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ได้โปรด อืม เชื่อฉัน เมื่อฉันบอกว่าฉันช่วยเธอได้ เราแอบคิดว่า ไม่ไม่ไม่พูดดีกว่า ไม่เป็นไร อืม มันเขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่เป็นไรเลยที่จะเชื่อฉันเขาจะไปแบบเชื่อใจฉันไว้ประมาณนั้นอ่ะ เออ อะไรเหรอ ใครที่ไล่ฉันมาก่อนหน้านี้ เธอเป็นเอ่อเด็กที่ป่วยหนัก เธอไม่ควรเชื่อใจ ฮะ She should not be trusted. ฉันเกรงว่าความตั้งใจของเธอค่อนข้างอันตราย หมายถึงว่าผู้หญิงที่ไล่เรานะคะ เข้าใจแล้ว อืม ได้โปรดฟัง ฟังฉัน ฉันจะปกป้องเธอให้พ้นจากอันตราย เธอจะปลอดภัยถ้าอยู่กับฉัน ฉันสัญญา อืม คุณฮาร์ป อ๋อไม่ อืม เรียก เรียกฉันแค่ฮาร์ปก็พอ ไปข้างในกันเถอะ ฉันแน่ใจว่าเธอเหนื่อยแล้วก็อยากกินน้ำ ฉันไปดื่มชาข้างในกันไหม ค่ะ ขอบคุณ เดินได้แล้วเหรอ เธอยังลังเลอยู่นิดนึงใช่ไหม ฉันขอโทษ ฉันแค่ อืม ฉันสงบสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ไม่เป็นไร ฉันสามารถ ฉันรับรองได้เลยว่าเธอจะหายดีสบายดีขึ้น มาเถอะไปในที่ที่สบายกว่านี้ ขอบคุณค่ะคุณฮาร์ป เออฉันหมายถึงฮาร์ป Please don't fuck yourself คืออะไรอ่ะ <coughs> ปวดขาจัง อย่าบังคับตัวเองเลย ไปเถอะ เข้าข้างในกัน ค่ะ ได้โปรดนั่งลง นั่ง นั่งตรงนี้เถอะ นั่งลงเลยเดี๋ยวเป็นคำสั่งมากเลย ไม่มีที่เซฟ <coughs> ขอค้นก่อนได้ไหม มันมืดเกินกว่าที่จะมองเห็นเหรอ อุ๊ย ไม่ได้อ่านเลย อุ๊ย ได้แล้ว มันหลังจากที่ไม่ได้มานานมาก ฉันไม่ชอบค้นอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ฉันรอเธอมานานแล้ว สาวน้อย ทำไมถึงรอเราอะ เธอเหรอ ใช่ ฉันรู้ มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะ เราเคยเจอกันมาก่อนเหรอ ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น เธออาจคิดว่าฉันเป็นผู้พิทักษ์ของเธอ ฉันอยู่ปกป้องเธอตลอด ฉันมีคำถามเยอะแยะเลย ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้คำตอบนะ อย่างแรกเลยต้องถามว่า ฉันเป็นใคร ฉัน ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร งั้นเหรอ ถ้าเธอรู้จริงๆ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเกรงว่าฉันจะทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมอ่ะ มันเป็นคำขอที่ส่วนตัวมาก แต่ว่าฉัน รับรองได้เลยว่าเร็วๆนี้ นะ หมายถึงว่าแบบจะได้รู้เร็วๆนี้แหละ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะช่วยนะ ยังไงก็ตามคุณเธอเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์หาคำตอบ ของคำถามนั้น นอกจากนี้ ฉันบอกว่าฉันรู้จักเธอ แต่ว่าเรายังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ฮาร์ป คะ โอ้ไม่มีอะไร เธอพูดถูก นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องรู้ด้วยตัวเอง ฉันขอโทษนะ ที่จริงเราอยากจะบอกมากเลยว่า เหมือนน้องตาบอด หมายถึงว่าน้องฮาร์ปอะ มันดูไม่มี จากการที่ดูเมะมาเยอะนะคะ การที่ตัวละครไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ แก้วตา <laughs> เงาสะท้อนไอ้สีขาวๆแบบ เออนั่นแหละ มันทำให้สื่อถึงตัวละครที่มองไม่เห็นประมาณนั้นนะตัวละครที่แบบ ไม่รู้นะ มันมันอาจจะเป็นสไตล์การลงสีตาของของนักวาด อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าการที่มันยังสรุปไม่ได้ แต่พอเรามองอ่ะ มันดูแบบว่างเปล่ามากเลย มันดูไม่มีอะไรอ่ะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องมองอะไรอยู่ประมาณนั้นอ่ะ เออ เวลาเราเหมือนเราจ้องมองคนที่กำลังตาบอดอยู่ เรามองหน้าเขาอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขามองอะไรอยู่นะเว้ย เออ มัน มันความรู้สึกประมาณนั้นอะ เรา เรา เราทุกครั้งที่เราอ่านเรามอง มองดวงตาน้องตลอดเลย ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจว่าเธออาจจะรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบขัดแย้งกัน แต่ว่าฉันเชื่อแล้ว เชื่อในตัวเธอแล้วก็เชื่อว่าเธอจะพบคำตอบทั้งหมด ขอบคุณ ขอบคุณนะฮาร์ป ในที่สุดเธอก็ยิ้มแล้ว <laughs> ขอบคุณเธอเลย อืม เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่เข้าใจนะคะ ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความสุขของเธอ ก็มาแนวยันนั่นเลยอีกละ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอยิ้ม ขอบคุณฮาร์ป เห็น เห็นดวงตาน้อง <coughs> น้องนางเอกเราปะ มันจะมีสีขาวๆตรงนั้นอะเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่มันทำให้รู้สึกว่าน้องยังมองเห็นอะ เออ <laughs> เออ ความรู้สึกแปลกๆ ฉันยัง ฉันยังมีอีกอย่างที่อยากจะถาม ถ้ามันโอเคกับเธอ ว่ามาเลย เธอรู้จักคนที่ชื่อเฟลต้าไหม เฟลต้าเหรอ ฉันคิดว่าไม่นะ อ่า มันฟังดูค่อนข้างคุ้นเคย แต่ว่าเข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ไม่ <coughs> ฉันแค่สงสัยว่าเธอเคยได้ยินกับเกี่ยวกับเธอหรือเปล่า เอ๊ะ นาฬิกาบอกว่าเลยเจ๋งเกิน โอ้แหม อ่า เวลาผ่านไป ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอควรดื่มชาก่อนนะ เป็นเราเราจะไม่ดื่มนะ เป็นเราเราจะไม่ดื่มอ่ะ ทุกคน <laughs> เป็นเราเราจะไม่ดื่ม แต่ว่า คือเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรร้ายแรงกับเราเลยนะเว้ย เพียงแต่แบบ เพียงแต่ มันควรดื่มจริงๆหรอ มันควรดื่มจริงๆหรอ เป็นเราไม่ดื่มอ่ะ คือไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้ใจเขานะ แต่ว่า เพียงแต่ว่า โอ้ เราต้องสร้างความเชื่อใจเขาหรือเปล่าวะ จะดื่ม ดื่มไปก็ไม่เสียหายนะเอาจริง ดื่ม ดื่ม ดื่มก็ได้ อืม ขอบคุณนะ โอ้ ฉันลืมไปซะสนิทเลย อุ้ย ฮะ ทุกอย่างโอเคไหม มี อะไร ฮะ มีอะไรในชา เราเราควรจะบอกเขาดีไหมอะมีอะไรติดคอเราเหรอ หรือ หรือยังไง หรือแบบมันเป็นยาพิษ หรือว่า แต่เขาดูไม่รู้อะไรเลย เราแค่สำลักเฉยๆค่ะ ไหม โอ้มันไม่ควรจะดื่มตั้งแต่แรกแล้วไหมเนี่ย อืม ไม่บอก หมายความว่าไง อืม ไม่มีอะไร ฉันแค่ แค่ มันแค่ร้อนเกินไปน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง เข้าใจแล้ว อันที่จริงฉันเตรียมอย่างอื่นไว้ให้เธอนะ อืม เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ อืม ฉันจำเป็นต้องทำ มันเป็นวันที่สำคัญมากต้องฉลองกันนะ ฉันทำนี่ให้เธอ อุ้ย เป็นคาร์ดิแกน ฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ ถ้ามันสวยมากเลยคุณฮาร์ป อ่ะ มันสำหรับฉันจริงเหรอ แน่นอน ฉันทำด้วยตัวเองเพื่อเธอเลย ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ มันเหมาะกับเธอมาก ฉันดีใจจัง อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย <laughs> มันสบาย มันสบายมากเลย ขอบคุณค่ะ หยุดขอบคุณฉันได้แล้ว <laughs> ขอโทษที ฉันจะดูแลมันอย่างดีเลย ฉันจะไปชงชาเพิ่มนะ เธอคงอยากกินน้ำมาก อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันโอเคแล้ว อ๋อ ไม่ ฉันยืนยันว่าฉันจะทำ อ่ะ ฉันต้องการชดเชยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ว่ามัน มันไม่เป็นไร รออยู่ที่นี่สักครู่ก่อนที่จะกลับมา ระหว่างนั้นอ่านหนังสือสักเล่มนะ ขอบคุณนะฮับโอเคทุกคนเราขออนุญาตจบคลิปไปเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย